คลิปนี้ค่ะก็จะพามาส่องนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมค่ะของสาวๆ blackpink นะคะ ที่ใส่ในวันที่ไปแข่งโกคาร์ทค่ะ ต้องบอกว่าวันนั้นนะคะ สาวๆก็มาในลุคของตัวเองนะคะ แต่งตัวแนวชิลๆสบายๆค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องราคาเสื้อผ้านะคะ เอ๊ะ มีใครทันสังเกตหรือเปล่าว่าเจนนี่ blackpink นะคะ ก่อนที่จะเข้าการแข่งขันค่ะ เธอนะคะมีการนะคะยกมือขึ้นมานะคะ พนมไหว้นะคะ คล้ายๆกับเป็นการตั้งจิตอธิษฐาน เอ๊ะ หรือว่าเป็นการเล่นของไกลๆหรือเปล่า อ่านี่ก็แซวเล่นนะคะ ก็คงจะแบบว่าตั้งสมาธิอะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะแข่งขันค่ะ แต่ดูแล้วมันก็นะ เหมือนสะใภ้ไทยจริงๆเลยนะคะ มีความเป็นไทยมากๆเลยนะคะ ถึงขั้นยกมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ ในขณะที่อีกสามสาวก็ออกจะเกรงๆกลัวๆบ้างนะคะ แล้วก็ออกแนวแบบเล่นๆเนาะ แต่ว่าเจนนี่นี่มาแบบจริงจังมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนั้นเธอก็ชนะไปนะ อ่ะ มาเข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันค่ะ แน่นอนค่ะว่าสี่สาว blackpink นะคะ แต่ละคนค่ะก็มากันแต่ละแบรนด์นะคะ ที่ตัวเองถือครองนะคะ เพราะว่าพวกเธอค่ะก็เป็นทั้ง Muse นะคะ เป็นทั้ง Ambassador นะคะ ให้กับแต่ละสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น Celine นะคะ Chanel Dior นะคะ รวมไปถึงทาง Saint Laurent ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่สาวเจนนี่เลยแล้วกันค่ะ เธอมาในลุคเสื้อยืดสบายๆนะคะ ตัวโคร่งๆตัวนี้นะคะ ราคาคร่าวๆนะก็ประมาณสัก เก้าพันเจ็ดร้อย ค่ะ ทางด้านรองเท้านะคะ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ แปดพันสี่ร้อย นะคะ แต่ที่แพงที่สุดก็คือเครื่องประดับนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนแล้วก็สร้อยคอที่เธอใส่นะคะ อันนี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ หกหมื่นสามพัน นะคะ Total Look ของเจนนี่ลุคนี้เนี่ยปาไป แปดหมื่นหนึ่งพัน นะ โดยประมาณนะคะ ส่วนทางด้านลิซ่า blackpink ค่ะ เธอมาในลุคใส่เอี๊ยมนะคะ น่ารักเชียร์ ตัวนี้นะคะ ราคาก็ไม่เบาค่ะ เพราะว่าเป็นของทาง Celine นะคะ ราคาคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ แล้วก็ใส่รองเท้านะคะ Adidas ค่ะ คู่นี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ที่แพงก็เนี่ยแหละค่ะ accessory นี่แหละค่ะ ก็ปาเข้าไปนะคะ สองหมื่นสี่พัน เลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างหูแล้วก็จี้ที่เธอใส่ค่ะ ส่วนทางด้านจีซู blackpink นะคะ เธอก็มาในลุคสบายๆเช่นกันค่ะ มาในเสื้อยืดนะคะ สีขาวตัวนี้นะคะ ตกราวๆประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็รองเท้าค่ะ ก็เป็นของ Adidas นะคะ แน่นอนค่ะ เป็นผู้สนับสนุนนะคะ สาวๆ blackpink นะ ก็ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนกางเกงเนี่ยยังไม่มีวางจำหน่ายนะคะ แล้วก็สร้อยคอนะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะคะ แต่ที่แพงจริงๆก็คือเข็มขัดของ Dior เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเข็มขัดนี้ก็ปาไป สี่หมื่นสองพัน เข้าไปแล้วนะคะ โอ้โห แพงจริงๆค่ะ ส่วนทางด้านโรเซ่นะคะ ทางแซงโลลองค่ะ ก็มีการนะคะ ส่งเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อลายสก๊อตนะคะ ตัวนี้นะคะ ปาไป หมื่นห้าพัน นะคะ เสื้อยืดสีดำธรรมดาตัวนี้นะคะ ก็ราคาคร่าวๆนะ สองหมื่นแปดพัน ค่ะ โอ้โห แพงจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวรองเท้านะคะ อยู่ที่ราคา แปดพันหกร้อย ค่ะ ก็ total look รวมๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ แหมก็ สบายๆนะของสาวๆนะแต่คงจะไม่ค่อยสบายสำหรับเราสักเท่าไหร่นะราคาแรงพอใช้ได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นหมวกด้วยนะคะที่พวกเธอใช้ใส่นะก็สีสันสวยงามเชียวค่ะ อ่ะก็สรุป total look ให้ฟังเลยแล้วกันนะคะเจนนี่ค่ะ total look เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณนะคะ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ลิซ่านะคะก็อยู่ที่ประมาณนะคะ ห้าหมื่นสามพัน ค่ะ ในขณะที่จีซูนะคะก็อยู่ที่ราคาประมาณนะคะ รวมๆทั้งหมดเลยนะ ห้าหมื่นสองพัน นะ อันนี้ไม่รวมกางเกงนะคะ เพราะว่ามันยังไม่มีวางจำหน่ายนะคะ ส่วนโรเซ่ค่ะ total look ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะแหมก็เรียกได้ว่านะลุคดูสบายๆแล้วแต่ราคาก็ไม่เบาเลยค่ะอ่ะ ก็เอามาฝากแล้วกันนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า